หก game pass ใน Brookhaven ที่ผมเล่นและผมว่ามันคุ้มที่สุดนะท่านผู้ชม โอเคเราจะไปดูกันว่ามันมี game pass อะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะท่านผู้ชมนะ โอเค โคตรคุ้มบอกเลยจัดไป สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดู game pass อันดับที่ หก กันว่ามันคืออะไร อันนี้จะราคาประมาณ ห้าร้อย Robux นะท่านผู้ชม ชื่อ game pass ว่า Land Unlock นะ ก็คือเป็นพื้นที่ spawn บ้านที่คนไม่ได้เติม spawn ไม่ได้ มันจะอยู่จุดไหนบ้างวะ นี่ไงมันจะอยู่จุดนี้ท่านผู้ชม เออ จุดที่อยู่แบบไกล อันนี้เป็นจุดล่าสุดนะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาหรือเปล่า มันจะอยู่แถวน้ำตกประมาณนั้น เออ เป็นราคา ห้าร้อยกันเลยทีเดียว แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถ spawn บ้านอยู่แถวทะเลได้นะ เห็นไหมอืม เป็น Land Unlock แล้วก็อยู่จุดไหนอีกวะ นี่จุดนี้ท่านผู้ชมใต้ภูเขา เออ ความคุ้มอันดับที่หกของเรา แล้วก็อีกจุดหนึ่งใช่ไหม อยู่ตรงนี้ น่าจะห่างไกลเมืองกันพอสมควร แต่เป็นทางลงที่แบบเป็นเนินนะ แล้วก็มีที่ไหนอีกวะ นี่แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่า Land Unlock เราสามารถปลดล็อกบ้านแถวฟาร์มได้ แล้วก็ไปที่ไหนอีกวะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เออ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว เออ ก็จะประมาณนี้นะ ใช่ไหม อันดับที่หกของเรา Land Unlock อืม นี่ผมขอลองที่นี้ได้ป่ะ แถวทะเล มัน spawn ได้ทุกหลังเลยป่ะ บ้านแถวทะเล หลังนี้ได้ป่ะ เอ้ย spawn หลังนี้ก็ได้ อ๋อ ถ้าเรา spawn ทะเลมันก็จะมีทางเข้าให้เราประมาณนั้นนะผู้ชม อืม มันก็จะมีทางเข้าให้เรานะถ้า spawn ทะเลเว้ย แบบโคตร วี ไอ พี นะ ผมว่าที่ตรงนี้นะ แบบสวยงามที่สุดละ ในบรรดา Land Unlock ห้าร้อย Robux ของเราเนี่ย โคตรเท่เลย เพราะว่ามัน spawn อยู่ทะเลไง ที่อื่นมันก็เท่ดีแหละ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างต่อไปกันเลย อันดับที่ห้าของเรา อันดับที่ห้านะท่านผู้ชมผมยกให้ Estates ที่ spawn บ้านนี่ตรงนี้ มันจะ spawn ได้สองที่นะท่านผู้ชม มันจะเป็นบ้านที่แบบ อันนี้ราคาก็ใช้ได้กันเลยทีเดียว เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ อันดับที่ห้าของเรา กับความคุ้มค่ากับราคา มันจะสามารถ spawn บ้านได้หลายหลังมากท่านผู้ชม จะถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มกับราคานะ เนี่ยผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งหลัง เอารอเวลาให้ตายเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟแป๊บไหนเรามา spawn ดิ นี่ยกตัวอย่างบ้านหลังนี้ กับความคุ้มค่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่า โอ้โห กว่าบ้านจะโหลดเสร็จหลังโคตรใหญ่ มันก็ได้บ้านประมาณหกหลังนะท่านผู้ชมนะ บ้านแต่ละอย่างมันจะแบบไม่เหมือนกัน ผมก็ได้ทำคลิปไว้หมดทุกหลังแล้วในนี้ก็ลองไปค้นหาดูกันได้นะ เออ ก็ถือว่าคุ้มระดับหนึ่งท่านผู้ชม ยกให้เป็นลำดับที่ห้าตั้งแต่ผมเคยเล่นมา บ้านหลังใหญ่มากท่านผู้ชมแบบหลังใหญ่จริงๆนะหรูหรามาก มีสระนงสระน้ำโดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องมีพรีเมียมแล้วก็มีสระน้ำในบ้านเลยประมาณนั้น อืมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันนะหรือเปล่าเออก็สุดยอดแหละ <laughs> แบบบ้านแบบอยู่สูงมากท่านผู้ชมแบบวิวดีหลังใหญ่มากแบบเด่นชัดเลยเออประมาณนั้นแหละแล้วผมจะบอกจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเรารอดูกันเอารถเท่ๆมาสักคันแล้วก็เปิดลงรถบ้านหลังนี้มันจะมีผมจะเรียกว่าจานหมุนเว้ย <laughs> นี่ถ้าเราเอารถมาจอดตรงนี้เว้ยมันจะรถเรามันจะหมุนเว้ยท่านผู้ชม แต่เราต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันจะเป็นที่โชว์รถเว้ย สำหรับบ้านหลังนี้ อืมถือว่าเป็นบ้านที่หรูแล้วก็หลังใหญ่บรรจุคนได้หลายคนกันเลยทีเดียว ความคุ้มค่าระดับที่ห้าเราหรือยกให้เป็นที่หนึ่งดีวะ <laughs> เออผมว่ามันก็คุ้มมากๆเลยท่านผู้ชมมันจะมีที่โชว์รถเราสามารถโชว์รถได้ในบ้านนี่เห็นปะรถมันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นเลยท่านผู้ชมถ้าเราเปิดไปนี่โคตรเท่เลย เดี๋ยวเราจะมาดู game pass ต่อมานะท่านผู้ชมก็คือ speed unlock เราสามารถปลดล็อกความเร็วได้สมมติว่าปกติเราสามารถขี่รถจักรยานหรือขี่รถอะไรสเก็ตบอร์ดอะไรใช่ไหมความเร็วเท่านี้ไป เราสามารถเพิ่ม speed ได้ไปเป็นสี่สิบห้านะท่านผู้ชมแบบเร็วสุดนะดูดิ โคตรเร็วเลยโคตรเร็วไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้เร็วนะไม่ใช่เร็ว เออวิ่งโคตรเร็วแล้วก็สามารถเพิ่ม speed รถนะท่านผู้ชม อันนี้มันคุ้มมากอยู่นะราคามันก็ไม่ได้สูงมากเว้ยเราสามารถเพิ่ม speed รถได้สองร้อยนะสองร้อยเลย โคตรเร็วบอกเลย แบบวิ่งโคตรเร็วเร็วจริงๆนะดูดิ อันนี้ยังไม่เร็วเท่าไหร่นะท่านผู้ชมมีเร็วกว่านี้อีก ดูดิ วิ่งแบบเร็วมาก โอ้โอ้โอ้ชนชนชน <laughs> แล้วเราสามารถ ใส่เทอร์โบได้นะท่านผู้ชมเห็นไหมเทอร์โบตัวนี้มัน off อยู่เราสามารถใส่เทอร์โบได้แบบ ดูดิ กดได้สามครั้งอ่ะมันก็จะ เร็วกว่าเดิมอ่ะ ติดเทอร์โบดูดิแบบซิ่งเลย เนี่ยไปไหนก็แบบรวดเร็วท่านผู้ชม ดูดิอือหือคุ้มค่าคุ้มราคาโอเค นี่เร็วมากเดี๋ยวลองเอารถพวกรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์อะไรดิเพราะว่าน้องเขามีรถพวกเนี้ยเดี๋ยวรถเหลืองๆนี่ดิ ผมใส่ความเร็วไปแล้วก็ใส่เทอร์โบใช่ปะเทอร์โบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปิดทำไมเนี่ยหนึ่งสองสามดูดิท่านผู้ชมโอ้โหโคตรเร็วเลย <laughs> โอ้โห รถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์เราใส่เทอร์โบเข้าไปวิ่งโคตรเร็ว <laughs> แป๊บเดียวถึงนี่แหละเออดูว่าความคุ้มค่าก็คุ้มดีนะท่านผู้ชมมันใส่ความเร็วได้ทุกคันทุกแบบทุกทุกอย่างเลยนะ โคตรเร็วโคตรเร็ว max speed สี่สิบห้าเออสี่สิบห้าก็ถือว่าเร็วนะสำหรับอันนี้เออแต่รถนี่สิมันสองร้อยเลยนะแบบ <laughs> มันแทบจะพุ่งไปเลยสมมติว่ารถขายไอติมเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถรถแป๊บนึงนั่นรถขายไอติมซิ่งเงี้ยติดเทอร์โบได้ป่าวะรถขายไอติมรถขายไอติมติดเทอร์โบไม่ได้นะแต่แต่ก็เร็วอยู่นะท่านผู้ชมเพิ่มความเร็วเป็นสองร้อย <laughs> รถขายไอติมซิ่งอย่างงี้เออโอ้ไม่อะไรก็ว่ากันไป มาท่านผู้ชม game pass ต่อมานะท่านผู้ชมนะ Vehicle ท่านผู้ชมก็คือปลดล็อกรถนะท่านผู้ชมรถที่มันเป็นรูปกุญแจอย่างเงี้ยใช่ปะ ถือว่าเป็นรถที่แบบโคตรคุ้มเลยนะท่านผู้ชมมีแต่รถคันสวยๆคันเท่ๆทั้งนั้นเลยกับราคาก็พอใช้ได้อยู่นะเพราะว่าเราจะได้รถเท่ๆที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมล่ะ แบบรถสุดหรูสุดแปลกมีฟังก์ชันหลายแบบหลายสไตล์ให้เราเลือกอะไรก็ว่ากันไปอย่างเช่นฟังก์ชันรถคันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมเออผมยกตัวอย่างนะ เราสามารถไปชาร์จแบตได้เว้ยที่จุดชาร์จนะท่านผู้ชมนะ รถไม่เติมน่าจะไม่มีรถไฟฟ้าหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้เป็นรถไฟฟ้านะเว้ยกับราคาประมาณนี้นี่ไงเราสามารถมาชาร์จที่จุดนี้ได้ เห็นปะชาร์จไฟเอ้ยเจ้าแม่สาวน้อยอะไรของเธอเนี่ยฮะ นี่เอออะไรก็ว่ากันไป แล้วมันจะมีรถบางคันอย่างเช่นคันนี้มันจะแบบสามารถถอดหลังคาได้นะท่านผู้ชม นี่เห็นปะแล้วก็ถอดหลังคากดตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเปิดประทุนแทนเออมันก็จะมีฟังก์ชันอะไรให้เล่นหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมเว้ยก็รถบรรทุกอันนี้ใช่ปะอันนี้มีฟังก์ชันอะไรให้เล่นปะวะอันนี้เปิดท้ายยังไงสามารถเปลี่ยนอันนี้เป็นหลายรูปแบบได้อะไรก็ว่ากันไปหรือเปล่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้โหก่อสร้างอันนี้ขนไม้อันนี้ไม่แน่ใจว่าของ Game Pass อันนี้ด้วยหรือเปล่าหรือเป็นพรีเมียมหรืออะไรวะ เออมันก็ทำได้หลายรูปแบบอะไรก็ว่ากันไปเฮ้ยรถอะไรเนี่ย อู้แบบ สงครามเลยนี่หว่าอาวุธสงครามเฮ้ยเราสามารถหยิบปืนได้ด้วยโคตรเท่เลย แล้วก็ถือว่าอะไรที่เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันท่านผู้ชมแต่มีรถหน้าตาแปลกๆด้วยนะอย่างเช่นรถคันนี้เออเป็นรถแบบรถแข่งเป็นโครงเหล็ก หรือจะเป็นรถฉีดน้ำเดี๋ยวรอเวลาก็สปอนรถแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะเออนี่ รถฉีดน้ำ ถ้าเรากดตรงนี้มันก็จะฉีดน้ำ เออมันก็จะมีฟังก์ชันอะไรแปลกๆในรถท่านผู้ชม ดูว่าเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่นะใช้ได้กันเลยทีเดียวท่านผู้ชมอันดับต่อมานะที่สองหรือเปล่าเป็นเพนเฮาส์นะท่านผู้ชมเพนเฮาส์อันนี้ราคาไม่แพงนะหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ถือว่าใช้ได้ผมชอบห้องนี้มากเลยท่านผู้ชมโคตรชอบเลยนี่เป็นห้องที่แบบ เป็นเพนเฮาส์มัน spawn ได้ ผมลืมบอกเว้ยสำหรับ คนเติมเพนเฮาส์นะท่านผู้ชมมันจะ spawn ได้แค่ชั้นสามนะเว้ยถ้าแบบเป็นของเติมนะนี่มันจะมีสระน้ำส่วนตัวมีห้องนงห้องน้ำมีห้องนอนอะไรก็ว่ากันไปนี่ นี่มีห้องนอน เยอะแยะกันเลยเดียวสามห้องนอนเลยนะ แล้วก็ห้องนอนตรงนี้อีกที่หนึ่งหรือเปล่านี่ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มแล้วเราก็จะเห็นกับวิวเมืองบลูเฮเว่นแบบ ใจกลางเมืองเลยนะเป็นห้องพักใจกลางเมืองที่แบบ โคตรคุ้มนะผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปมองจากด้านล่างเห็นไหมมันจะเด่นชัดมากเลยนะ นี่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะ สำหรับใครที่ชอบแบบ อยู่แบบตึกนะท่านผู้ชมมีวิวให้ชมสองด้านนะ นี่ด้านซ้ายด้านขวาอะไรก็ว่ากันไปบางหลังนะผู้ชมนี่หลังสองหลังที่ผมไม่ได้ spawn นี่มันมันจะสามารถดูวิวได้มันจะมีระเบียงเว้ยเออมันจะมีระเบียงเว้ยแต่เสียดายอันที่ผม spawn นี่มันไม่มีระเบียงแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เลือกหลังอื่นก็ได้นะเออประมาณนั้นจะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันกับเพนเฮาส์ราคาคุ้มอยู่นะอันนี้คุ้มอันดับที่สองนะผู้ชม มาท่านผู้ชม game pass อันดับที่หนึ่งอันนี้โคตรคุ้มนะอันนี้เป็นพรีเมียมนะท่านผู้ชมสองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux หรือเปล่า อย่างแรกเลยเราจะมีชื่อสีฟ้านะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเราพิมพ์ไปมันก็จะเป็นสีฟ้าเว้ยพรีเมียมสองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะถือว่าคุ้มผมให้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยก็ได้ถ้าเปรียบเทียบกับทุกอย่างเพราะว่าพรีเมียมมันได้หลายอย่างมากเลยท่านผู้ชมมีชื่อเนาะอืมต่อมาเว้ยเราจะได้ปลดล็อกล็อก <laughs> ปลดล็อกบาร์เลยปลดล็อกรถที่มันเป็นนี่เห็นไหมรูปดาวนี่เราสามารถปลดล็อกรถที่เป็นรูปดาวได้นะท่านผู้ชมนี่เห็นปะอย่างเช่นคันนี้แต่ด้านล่างไม่ได้นะอันนี้จะเป็นพรีเมียมที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นเออ สามารถปลดล็อกรถได้เป็นสีฟ้าต่อมานะท่านผู้ชมเราสามารถทำไฟไหม้รถได้แนวไหนทำไฟไหม้รถ <laughs> มันก็อยู่ในพรีเมียมนั่นเนี่ยคลิกมาตรงรูปดาวพรีเมียมตรงเนี้ยอืมก็กดจุดไฟ ทำไฟไหม้รถแนวไหนวะ แล้วก็ใส่ควันดำได้เหรอ นี่ไงใส่ควันได้ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ท่านผู้ชมใส่ควัน <laughs> แล้วก็ถอดล้อรถได้ <laughs> ไม่รู้ทำไมท่านผู้ชม แล้วมันจะขับยังไงถอดล้อรถ แล้วมันจะบีบแตรอะไรได้หรือเปล่า ได้ยินป่ะท่านผู้ชมได้ยินป่ะ เออเป็นเสียงแตรอะไรก็ว่ากันไปอืมก็จะเป็นฟังก์ชันลูกเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกกันเลยทีเดียว มีหลายอย่างมากนะท่านผู้ชมพรีเมียม แล้วเราก็สามารถเขาเรียกว่าเพิ่มความเร็วรถได้นะเพิ่มได้เจ็ดสิบนะ อืมถ้าเป็นพรีเมียมอันนี้อันนี้มันเพิ่มได้สองร้อยก็ตามจริงเพราะว่า ไอ ดี นี้มันมีไอเขาเรียกว่าอะไรเป็น game pass ที่ผมพูดไปก่อนนั้นนั้นนะที่มันเพิ่มความเร็วรถเอออันนี้มันจะเพิ่มได้เจ็ดสิบเราจะมาทดสอบกันว่าความเร็วเจ็ดสิบมันเร็วมากไหมสำหรับพรีเมียมหรือว่าเร็วกว่าเดิมนะท่านผู้ชมเร็วขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะเลยเร็วกว่ารถปกติใช่ไหมอืมเป็นความเร็วที่เจ็ดสิบนะความเร็วรถแล้วก็เปลี่ยนสีรถได้เปลี่ยนสีรถน่าจะเป็นพรีเมียมนะท่านผู้ชมนะ ใช่ปะเออน่าจะใช่ต่อมาเราก็จะมีบ้านส่วนตัวนะท่านผู้ชม ที่เป็นพรีเมียมมีบ้านที่เป็นรูปดาวทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมทั้งหมดนะ เป็นหลังสวยๆทั้งนั้นเลยนี่อันนี้หลังล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้พามาดูกันหลังล่าสุด หลังนี้แทบไม่ไม่ต้อง spawn สระน้ำเลยเหรอสระน้ำมันจะมาให้เลยไปเออว่ะโอเคเลยบ้านพรีเมียมของเรา โอเคเรื่องบ้านก็จะประมาณนี้เราเออต่อมาเราสามารถ spawn สระน้ำได้เว้ยก็คือสระน้ำส่วนตัวของเรานั่นเองผมจะยกตัวอย่างนะบ้านหลังนี้เป็นบ้านฟรีนะอย่างเช่นเราจะมาท่านผู้ชมปกติที่ไม่มีพรีเมียมอาจจะเห็นพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเปล่าๆ เราสามารถ spawn สระน้ำได้เว้ย นี่กดมาตรงที่รูปดาวพรีเมียมตรงนี้มันก็จะกดสามารถกดสระน้ำตรงนี้ได้ใช่ไหม และอีกอย่างเราสามารถกดสระน้ำออกทั้งที่เรากำลังว่ายน้ำอยู่ได้แนวไหนไม่รู้ <laughs> แล้วก็กดสระน้ำมันก็จะมาเหมือนเดิม แล้วก็จะประมาณนี้นะเรื่องสระน้ำในบ้าน ประมาณท่านผู้ชมมันก็จะมีคอปเตอร์ด้วยนะคอปเตอร์ส่วนตัว เยอะจัดบอกเลยพรีเมียมอันเนี้ย คอปเตอร์คอปเตอร์นี่ spawn คอปเตอร์ถ้าเป็นบ้านแบบแนวฐานทัพเราก็จะมีคอปเตอร์ได้นะประมาณนั้นกดบินขึ้นท่านผู้ชมเอาเดี๋ยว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  ทำไมฉันบินแบบนี้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นสามารถเปลี่ยนคอปเตอร์ได้หลายรูปแบบโอ้โหนี่เปลี่ยนเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นเอเจนซี่อะไรก็ว่ากันไปเอ๊ะมันบินยังไงผมขับคอปเตอร์ใน Brookhaven ไม่เป็นนะท่านผู้ชมย้ำอีกรอบ <laughs> กดแนวไหนวะเนี่ย ยังไงยังไงเออทรงตัวอยู่ละใส่ speed เข้าไปมันจะเดินหน้าใช่ป่ะอ๋อเดินหน้าแล้วไม่ต้องกดใช่ไหมมันจะเดินเองเงี้ย <laughs> คอปเตอร์นี่เอาสีนี้ก็ได้จะได้สว่างสว่างนี่คอปเตอร์ธนาคารอะไรก็ว่ากันไปเออแล้วก็จะได้ส่วนตรงนี้แหละท่านผู้ชมจะได้ประมาณหกเจ็ดแปดอย่างเลยนะท่านผู้ชมพรีเมียมหรือเปล่าที่ผมพูดไปก็จะประมาณนั้นแหละ เอาคอปเตอร์ลวงแล้วท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี ของ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้ผมเล่นผมก็ได้ลองเล่น game pass ของ ไอ ดี น้องเขาก็หลายอันนะนี่แหละเท่าที่ผมยกตัวอย่างมาที่ผมว่ามันน่าสนใจว่ามีกี่ game pass ว่าหก game pass หรือเปล่าก็รวมกันก็หลายตังค์อยู่นะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกับ game pass ใน Brookhaven ที่น่าสนใจแล้วครับผมบ๊ายบาย